สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น POK ครับผม ฝั่งสีขาวแต้มคะแนน 1,520 พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน 1,530 ครับ และสำหรับในกระดานนี้ครับ เราจะได้พบผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าเทียม ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมนะครับ เมื่อขึ้นลูกหมากกันเรียบร้อยแล้ว ผู้เล่นฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ยคู่ครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามาชวนต่อ สีขาวครับเริ่มกิน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยริมนะครับ ไปเสริมแนวบุก ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้โคนป้องกัน สีแดงครับได้เริ่มขยับเรือมากดหลังม้า ฝั่งสีขาวครับทำการทิ่มเบี้ยเข้ามา สีแดงเดินเรืออีกตัวครับมากดไว้ จากนั้นฝั่งสีขาวขยับโคน สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนานมาครับ ฝั่งสีขาวขยับขุน และสีแดงครับผมขยับโคนเข้ามาเพิ่มแนวการบุก สีขาวขยับขุนหลบไปอยู่หลังแนวเบี้ยสีแดงครับ สีแดงจึงขยับเรือครับ ฝั่งสีขาวขยายม้าออกทางปีกขวา สีแดงเอาเม็ดมาหน้าขุน สีขาวจึงเอาเรือนะครับไปจับโคน จากนั้นฝั่งสีแดงใช้ขุนกลับมาผูก คราวนี้ครับฝั่งสีขาวเริ่มกินครับ สีแดงนะครับใช้โคนกิน แต่ตานี้สีขาวเสียเปรียบจึงไม่กินต่อ สีขาวจึงมาทิ่มเบี้ยทางปีกขวาครับ สีแดงทิ่มสวน ทำให้สีขาวต้องเอาโคนหลบ โคนแดงก็บุกเข้ามาอีกครับ ขุนสีขาวต้องถอยลงล่าง สีแดงจึงตามเอาโคนลงมาครับ โดยอาศัยแนวเบี้ยผูก สีขาวหลบม้า ฝั่งสีแดงเอาม้าเพิ่มเข้ามาอีก สีขาวจึงขยับเรือผูกเพิ่ม ฝั่งสีแดงถอยโคนไล่ม้า ม้าขาวจึงโดดไปแลกกับม้าแดงครับ ม้าแดงเลือกที่กินตอบ จากนั้นสีแดงจึงขยับม้าอีกตัวมาเตรียมใช้งาน และสีขาวเริ่มเปิดฉากด้วยการชวนต่อโคนครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยไล่ม้า สีขาวจึงใช้เบี้ยกินกลับครับ ส่วนสีแดงใช้โคนกินแลกโคน สีขาวครับผมใช้ขุนกินโคนครับ จากนั้นสีแดงใช้ม้ากินเม็ด ตานี้เม็ดฟรีนะครับผม เพราะว่าถ้าใช้เรือกินม้าเรือขาด ดังนั้นสีขาวจึงเลือกถอยขุนครับ สีแดงจึงถอยม้ามาจับเบี้ยครับ ส่วนสีขาวพัฒนาโคนขึ้นไป สีแดงจึงลงมือกินเบี้ยครับ ฝั่งสีขาวก็แลกเรือ จากนั้นสีขาวพัฒนาโคนขึ้นไปครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวจึงขยับขุนครับ ส่วนสีแดงได้กินเบี้ยไปอีกตัว ต่อมาสีขาวได้ถอยม้านะครับ ฝั่งสีแดงขยับม้าตามมา สีขาวครับผมจึงหมุนม้ามาจับกิน2นะครับ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงตีรุกไปก่อน สีขาวขยับขึ้นด้านบนครับ สีแดงใช้ม้าตามมาตีรุก จากนั้นครับสีขาวใช้แผนกิน2ที่คิดไว้ แต่สีแดงครับไม่สนใจเอาเรือมาตีรุกขุนขาว ขุนขาวถอยลงด้านซ้าย สีแดงหงายรุกซ้ำอีกที สีขาวหลบลงล่าง จากนั้นครับกลับมาที่แผนกิน2โดยที่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับเอาโคนกิน สีขาวใช้ม้ากินตอบกลับครับ แม้ว่าสีขาวนะครับจะใช้ม้าจับเรืออยู่ แต่สีแดงครับผมเลือกที่จะรุกคาดเรือ และทำการปิดเกมรุกจนครับ